สวัสดีนะคะ พี่น้องคะมาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่วงวันเย็นๆแบบนี้นะคะ วันนี้เกรงไปหาใบ20มา ตัวตลาดเลยนะคะ เอามาพิสูจน์อะไรบางอย่างให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ นี่ตอนนี้ที่ทำคลิปอยู่ก็มีลมพัดแรงนะคะ พัดเหมือนร่างกายปลิวนะคะ แต่ว่าถ้าทำในบ้านแบบว่าแสงมันไม่มีไม่ชัดเจนข้างนอกนี่แสงจะชัดเจนนะคะ ลองดู ธนบัตรใบ ละ20นะคะแบงค์20นะคะที่นำไม้รับชมนี่ มีความรู้สึกว่าเรามาดูกันสักใบนะคะ กันตั้ง ประเทศแล้วนะคะตั้ง บ้านตั้งหมู่บ้านในตลาดนัดนะคะ วันนี้ ก็จะมี ด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ สองพระองค์นะคะ อยู่ด้านล่างแล้วก็มีพระมหากษัตริย์ สองพระองค์นี้เท่านั้น ที่พบในลังแบงค์20นะคะ แบบนี้นะคะ แบบที่ชี้อยู่นี่ค่ะ ก็ เป็น พระมหากษัตริย์ที่พบในแบงค์20จริงๆ แต่ว่านับหมดตั้ง2,000 บาทนะคะ ก็ได้ใบที่ว่าพิเศษมาใบคือใบนี้นะคะ พอคุณรามคำแหงมหาราชนะคะ เส้นจะดีใจนะคะ มีอยู่แล้วไม่ใช่ไม่มีนะคะพอคุณรามคำแหงมหาราชก็มีอยู่ที่เก็บสะสมและลงคลิปวันก่อนแล้วนะคะ แต่ว่ามาพบในธนบัตร 2,000 บาทนี่เพียง ใบเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นพระมหากษัตริย์สองพระองค์นี้นะคะ ซึ่ง ความรู้สึกของจองของรักของหวง ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนว่าตอนนี้ ธนบัตรที่ ก็ใช้ในท้องตลาดจะเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10นะคะ คือ พระองค์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่10นะคะ ส่วนพระมหากษัตริย์องค์อื่นๆ คือ รัชกาลที่9นะคะ เหมือนด้านนี้ก็รัชกาลที่9นะคะ ด้านหน้าก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ นี่ปีสุดเก๋2,000นะคะแต่ว่าเป็นหมื่นเป็นไรไม่จะไหวพบไล่ใบไม้ที่ใบ ด้านล่างเป็น พระมหากษัตริย์องค์อื่นนะคะ คือ พอคุณรามคำแหงมหาราชนะคะ เอาลมปัดปลิวระเนระนาดแล้วนะคะ แต่ลองหาดูนะคะ ว่าถ้าท่านพลิกแล้วจะพบพระมหากษัตริย์สองพระองค์นี้อยู่ด้านล่างนะคะ ด้านหน้าก็เป็นรัชกาลที่10นะคะ ที่อยู่ในท้องตลาดณตอนนี้นะคะ จะมี บาง ใบเท่านั้น คือเนี่ยทั้งหมด100ใบก็จะพบ แค่ใบเดียวนะคะ แบงค์เดียวนะคะ ราคา 20 บาทที่มี ด้านหลังเป็นพ่อขุนรามคำแหงก็เก็บแล้วนะคะ ใบนี้เพราะถือว่า หายากอยู่นะคะ หายากสำหรับ ณ ตอนนี้นะคะ ถ้าเราไปจ่ายในท้องตลาดพบที่ไม่ใช่รัชกาลที่ 10 ก็เก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะกลายเป็นรัชกาลที่ 10 มากมายในท้องตลาดแล้วนะคะ ก็อาจจะเก็บกลับไปที่แบงก์ชาติ ก็ได้ หรือว่า ถ้าเขาไม่เก็บกลับก็เป็นประชาชน เก็บไปสะสมไว้นะคะ ที่มีรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็อาจจะเก็บไปสะสมไว้ ในกระเป๋าหรือในลิ้นชักของตัวเองก็เลย ไม่มีมากมายแล้วนะคะ 100 ใบก็ล่องมาใบนึง แต่ว่าไม่ทราบว่าที่หลาดบ้านตาลจะมีมากมายก็ไม่แน่ใจนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันมั่งนะคะ คือจะมี แบบ นี้แล้วนะคะ แบบนี้ซึ่งมีด้านหลังเป็นพระมหากษัตริย์ สองพระองค์นะคะ เหมือนกันทุกใบเลย ใบนี้พบใบเดียวแต่มีพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ฉะนั้นวันนี้ก็แค่นำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ รับทราบว่าวันนี้ค้นหาธนบัตรแบงก์ 20 ที่แตกต่างก็คือได้ใบเดียวนะคะ คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่านำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้สังเกตนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ